ไอ้เอ็กซ์ ไอ้เอ็กซ์มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ต๋อง มึงมาช่วยกูด้วย
ช่วยเหี้ยอะไรมึงมึงมึงอยู่ไหนล่ะ
เนี่ยกูอยู่ร้านลุงชุมเนี่ย
กูอยู่ที่ร้านเนี่ยมึงอยู่ไหน
กูอยู่กลางห้องเก็บของเนี่ย ไอ้ต๋องมึงมาช่วยกูด้วย
ไอ้เอ็กซ์ไอ้เอ็กซ์ ไอ้เอ็กซ์มึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงเข้ามาดิกูอยู่กลางห้องเก็บของเลยมึง
กูก็อยู่ในห้องเนี่ยมึงแน่ใจนะว่าเป็นห้องเนี้ย
แน่ใจสิวะ ลุงอ่ะแม่งถามกูว่ากูทำอะไรลูกสาวเขาเปล่ากูบอกว่าเปล่าแม่งเอาไม้อะไรไม่รู้ตีกูเนี่ย
เดี๋ยวนะไอ้เอ็กซ์ มึงถูกมัดที่ไหนนะ
ไอ้ต๋องจำได้เหรอวะไอ้ห้องที่มึงบอกว่ามีเลือดไหลออกมาจากหน้าห้องอ่ะ เนี่ยกูถูกมัดอยู่ในห้องเนี่ย
ก็กูอยู่ในนี้แล้วไง มึงอำกูปะเนี่ย
เอาเพี้ยเลยวะกูถูกมัดอยู่กลางห้องไอ้เนี่ย กูถูกมัดอยู่กลางห้องจริงๆนะเว้ยไอ้ต๋อง เออมึงเข้ามาเลยไอ้ต๋องกูอยู่ในห้องนั่นแหละ เฮ้ยไอ้ต๋องลุงแม่งเข้ามาแล้วว่ะ
เข้ามาเลยวะ
ลุงไอ้เอ็กซ์ต๋องช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยมึงรีบมาช่วยกูด้วยวะไอ้ต๋องไอ้ต๋องช่วยกูด้วย ลุง
ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย
ลุง ผมไม่ได้ทำอะไรลูกสาวลุงจริงนะลุงลุงอย่าทำอะไรผมเลยลุงลุงอย่าลุงลุง อย่าอย่าอย่า
ไอ้เอ็กซ์ไอ้เอ็กซ์ ไอ้เอ็กซ์